นี่ครับ กดเข้าไปตรง
ฮะ
วงแลนต้อง
ไอ้ตรงนี้นะครับกดขึ้นมา
ตั้งเองด้วยใช่ไหม
วงแลน
มึง
กดคลิก
102
อ๋อคือ
ขวา กดไปครับ
มีปัญหาใช่ไหมว่างั้น
แล้วก็
โอเค
มากดตรงไอ้ตัวนี้ครับ
ก็เปลี่ยนตัวท้ายอย่างเดียว
เปลี่ยนตัวท้ายถ้า
เพิ่มเสร็จก็มาตัวนี้ครับ ดับเบิลคลิกไป
ตัวที่สามมัน
แล้วก็กดไอ้ตรงนี้นะครับ
ไม่ใช่ 102 ก็แก้
โอเค thank you
ก็มาตรงนี้นะครับ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
แล้วก็เปลี่ยนในตัวนี้เป็น 109 นะครับเปลี่ยนในตัวด้านล่างนี้ครับเป็น
มึงจะดูช่วงไหน หมายถึงอะไร
110 ก็กดโอเคนะครับ ปึ๊บ เรียบร้อย ต่อไปมาทำเครื่องที่2ครับ
ระบบ
กดเหมือนเดิมนะครับ กดปึ๊บ อ๋อ อยู่นี่ กดเข้าไปครับ โอ้ย กดผิด ดับเบิลคลิกไปครับ ออกก่อน ดับเบิลคลิกมาครับ ปึ๊บ กดตรงนี้ครับ 1 2 3 กดที่อันที่4ครับ เปลี่ยนตรงนี้เป็น 110 ครับ
บูมเอฟ
เปลี่ยนตรงนี้เป็น 109 ครับ ปึ๊บ แล้วก็กดโอเคปึ๊บ
อันนี้ต้องค้นหาใช่ไหม
เรียบร้อยครับ
ใช่ค้นหา
แล้วก็สร้างโฟลเดอร์เป็นชื่อแล้วคลิกขวา
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยนี่
กดลิงก์อยู่ไหนวะ
Give access to
เออไอ้เหี้ย
Give access to อยู่ไหนวะอ๋อ นี่ครับ ปึ๊บ กดนี่ครับ เรียบร้อย everyone นะครับ ปึ๊บ กดไหนต่อวะ
แล้วก็กด add
แล้วกด add นี่เป็น read write นะครับ
เดี๋ยวมึงลอง
แชร์ ปึ๊บ เรียบร้อย ก็กดตรงนี้นะครับ
ไปปิด
ปึ๊บ
เนี่ยกูพลาดอันเนี้ยแหละโฟลเดอร์ที่เราตั้ง
ก็กดเข้าไปคลิกขวาครับ
เลขมา
โอ้ยไปที่ อันนี้ sharing
โคตรโง่เลยไอ้เหี้ยไม่โง่
กดเข้าไปอันนี้ก่อน ปึ๊บ กดเข้ามาที่นี่ครับ
ตามสบาย
ก็จะขึ้นแบบนี้ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ เพิ่มเสร็จก็กดอันนี้นะครับ เรียบร้อยครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ network ของอีกเครื่องหนึ่ง
ทีนี้พิมพ์
นี่นะครับ
ทีนี้
กด backslash
เออมันก็ถูกว่าเออ backslash
2
2แล้วก็เขียนเลข IP ของเครื่องนู้น
IP เลขอะไรวะ 1 2 เอ้ย
ปรับสโลว์ไหมมันดูนะ
192.168.102.109 นะครับ กด enter ปึ๊บ เอาหมูเด้งเข้ามาในโฟลเดอร์นะครับ
เครื่อง
2นะครับ ปึ๊บ กดเข้าไปในนี้ดู แล้วก็คลิกเข้าไป มีรูป นี่ เฮ้ย Open ก่อน โอเคนะ โอเคไหมครับ เปิด รอนะครับ รอ
ไม่ใช่โทรศัพท์อยู่ไหม เมก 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 ใช้โทรศัพท์อยู่ไหม
เอ้า หมูเด้งหาย
เพราะว่าเองไม่ได้ใช้แอปเปิดรูปจริงๆ
เอาใหม่ครับ นี่ไปแก้มาแล้ว นี่ครับ กดปุ๊บ นี่ครับ หมูเด้ง โอเคครับ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เราจะมาเปลี่ยนชื่อนะครับ ที่ไฟล์ที่เข้ามา rename เป็นชื่อ ปัตตภีแล้วกัน PATAPEE ปัตตภี กด โอเคครับ เปลี่ยนชื่อเป็นปัตตภีเสร็จแล้วมาดูอันนี้นะครับ ชื่อเปลี่ยนหรือเปล่า ปึ๊บ กดก่อน กดก่อน นี่ครับ ชื่อเปลี่ยนแล้ว